ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวก็มีจำนวนค่อนข้างมากนะครับในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ครับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ได้มีการจัดทำโครงการเพื่อจะเป็นการค้นหาคนจนมากลำบากจริงนะครับในเขตกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงเจ็ดสิบหกจังหวัดในส่วนภูมิภาคนะครับ แต่ในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเราได้ดำเนินการ โดยการมอบหมายให้เจ้าที่ของกรมนะครับทำหน้าที่ของนักสังคมสงเคราะห์ทั้งหมดเจ็ดชุดปฏิบัติการ เพื่อจะลงไปทำงานค้นหากลุ่มเป้าหมายและก็การให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือเบื้องต้น นะครับ ร่วมกับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในกรุงเทพมหานครซึ่งมีอยู่จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคน โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงานทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อย คนด้วยกัน วิธีการครับอพม.ก็จะเป็นคนไปค้นหากลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ชุมชนนะครับใครที่เป็นคนจนจริงๆลำบากจริงๆนะครับก็แจ้งเข้ามาที่เจ้าที่ทั้งเจ็ดชุดปฏิบัติการเราจะได้ร่วมกันลงไปสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือ เราจะให้การสงเคราะห์เป็นเงินนะครับโดยการโอนเข้ากรุงไทยคอร์ปอเรทออนไลน์นะครับตามระเบียบที่กำหนดไว้นะครับโดยเรามีความมุ่งหวังมากภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้การดำเนินงานโครงการดังกล่าวจะสามารถให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือคนที่ประสบปัญหานะครับจำนวน สองพันเจ็ดร้อย คนครับ สำหรับท่านไหนนะครับ พบเจอผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะครับคนที่ยากจนลำบากรวมไปถึงคนเร่ร่อนไร้ที่พึ่งท่านสามารถแจ้งเข้ามาได้ที่หมายเลข หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ช่วยเหลือสังคมของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เราจะมีทีมน้องๆเจ้าหน้าที่นะครับลงไปให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ